Samsung มี Note LG ก็มี Stylo ไง และนี่ก็คือ Stylo 7 สวัสดีครับพี่ๆเราทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า LG นะครับเจ้า LG Stylo 7 เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งคือเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับก็เริ่มมี leak นะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Stylo 7 เนี่ยว่าเจ้าภาพ render เนี่ยจะมาแน่นอนแล้วก็วันนี้เนี่ยผมมีภาพ CAD render ที่ละเอียดมากขึ้นนะครับของเจ้าตัว LG Stylo 7 เนี่ยทำให้เรารู้ว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับคือด้านหน้าของสกรีนเนี่ยเป็น สำหรับกล้องเซลฟี่นะครับคือด้านหน้าเนี่ยก็เป็นกล้อง Center Punch Hole นะครับอยู่ตรงกลางเป็นจุดไข่ปลาอยู่ตรงกลางนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยประกอบด้วยกล้องหลังเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเวลาสำหรับคนที่ชอบเสพคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยน่าจะชอบเลยแล้วก็ผมเองเนี่ย ก็ใช้ LG V60 อยู่นะครับตัวนั้นเนี่ยก็หน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับเวลาเสพคอนเทนต์หรือว่าฟังเพลงหรือว่าดูหนังดู Netflix เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยส่วนในข้อมูลอื่นๆนะครับที่เรารู้กันเนี่ยในตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัว Fingerprint Scanner เนี่ยจะอยู่ทางด้านข้างนะครับเป็นปุ่มเดียวกันกับเจ้าตัว Power on Off นะครับและสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยยังมีรูหูฟังนะครับ 3.5 มาให้เรานะครับเวลาที่เราจะฟังเพลงหรือว่าเสียบพวกไมโครโฟนต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้และก็ในเรื่องของพอร์ตชาร์จต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนครับเป็น USB Type C Charging Port นะครับแล้วก็ขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 177 คูณ 70 แล้วก็คูณ 8 มิลลิเมตรนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นขนาดที่ค่อนข้างที่จะกำลังดีนะครับจับถนัดมือแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีมาด้วยกันเนี่ย2เวอร์ชันด้วยกันนะครับ2เวอร์ชันด้วยกันนะครับ สำหรับภาพ render นะครับ CAD render ที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันก็คือภาพของเวอร์ชัน 5G นะครับ แต่ว่าทาง LG เองเนี่ยจะมีการปล่อยนะครับ release ตัว 5G แล้วก็มีทั้งตัว 4G ด้วยนะครับแต่ว่าตัว 4G เนี่ยเจ้าตัวเขาคงจะตัดพวกสเปคลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องชิปเซ็ตหรือว่าข้อมูลภายในต่างๆเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดแต่ว่า confirm แน่นอนว่ามาแน่นอนนะครับแต่ว่าในช่วงของวันเวลาหรือว่าสเปคต่างๆเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยนะครับทุกคนเนี่ยมีความเห็นในเรื่องของ LG Stylo 7 แล้วก็ในเรื่อง ที่ LG เนี่ยกำลังจะปิดรายการผลิตของ LG V Series ที่แบบเป็นข่าวลือกันนะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ ผมรู้ว่าคนไทยที่เล่น LG เนี่ย มีน้อยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ แต่ว่ารุ่นใหญ่หรือว่าเป็น คนที่อยู่กับวงการ Android มานานพอสมควรนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเลยผมอยากจะรู้ความคิดเห็นของแต่ละคนมากกว่านะครับ ก็วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ เซอร์เซอร์เสรินะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe